ความรู้สึกศรัทธาของเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยผมศรัทธามาตั้งแต่สมัยผมเป็นรุ่นๆแล้วตอนที่ผมยังไม่ได้ขึ้นจากทะเลผมออกทะเลทั้งชีวิตนะครับเรือวิ่งผ่านหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองผมก็ต้องไหว้นะครับตอนเรือจะออกจุดประทัดนะครับทุกครั้ง แล้วก็ผมก็อยู่ทะเลทั้งชีวิตเพิ่งจะเข้ามาช่วยศาลเจ้าพ่อเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาจากการแนะนำของคุณสมชัยสันติวิริยพันธ์กับ ท่านผู้ตรวจตาสอดส่องจริงๆก็เกิดการศรัทธาไม่ใช่เฉพาะตัวผมอย่างเดียวคณะกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็ที่ประธานทุกๆท่านที่ผ่านๆมานะครับก็มีจิตศรัทธาในเรื่องใสในองค์เจ้าพ่อหลักเมือง ก็จริงๆแล้ว องค์เจ้าพ่อได้ช่วยเหลือนะครับแล้วก็มาเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวสมุทรสาครและผู้ประกอบอาชีพโดยเฉพาะจริงๆแล้วผู้ทำประมงผู้ประกอบทำประมงนะครับจะให้ความสำคัญและก็นับถือท่านมากครับ